วันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องบอกเลยนะคะว่าน่าใช้งานมากๆหนึ่งรุ่นนะคะคันนี้นะคะได้รถสวยสภาพดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตเม็ดอาร์คอะไรอยู่กับที่หมดอยู่ที่เดิมหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องบอกเลยนะคะว่าน่าใช้งานมากๆหนึ่งรุ่นนะคะ เป็น Toyota Sienta นะคะ หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะผลิตปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ คันนี้รถสวยสภาพดีแน่นอนรับประกันได้เลยนะคะอ่าแล้วก็เป็นรถครอบครัวนะคะที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็น่าใช้งานมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันภายในเขามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สภาพภายนอกภายในมีอะไรบ้าง ด้านหน้านะคะจะเป็นโฉมของปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอก นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะยังไม่ได้เป็นรุ่นที่ minor change นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า พอดีนะคะ ยังไม่มีกล้องรอบคันนะคะ ยางเป็นยางมิชลินทั้งสี่เส้นนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานขอบ สิบหก นะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ ติดกันสาดมาให้แล้วรอบคันเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานมาก นะคะ ประตูนะคะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะ เป็นตัว V แต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปนะคะ ก็จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าแค่ข้างเดียว อ่า นะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อน คันนี้นะคะ ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคันเลย ด้านหลังนะคะ มีโลโก้ตัว V แบบนี้อยู่ นะคะ เป็น Toyota Sienta แล้วก็ฝาท้ายนะคะ เปิดได้แบบนี้ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายแบบธรรมดานะคะ ยังไม่เป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้รถสวยสภาพดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตเม็ดอาร์คอะไรอยู่กับที่หมดอยู่ที่เดิมหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคันนะคะ แล้วก็นี่ด้านในนะจะมีแอร์แบบนี้ นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ สามารถพับเก็บไปได้แบบนั้น นะ แต่ว่าเราก็สามารถดึงขึ้นมาได้นะคะ ถ้าเราดึงเบาะขึ้นมา เดี๋ยวเราจะสาธิตดู อ่ะ เบาะนะคะ เราก็สามารถยกขึ้นมาได้แบบนี้ แบบนี้เลยเป็นเบาะแถวสามนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้งานนะคะ เราก็สามารถเก็บ เก็บไปได้แบบง่ายๆ อ่ะเก็บแบบนี้ได้เลย นะคะ เหมาะสำหรับใช้งานในครอบครัวนะคะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ค่ะด้านในนะคะ ด้านในตัวนี้นะคะ เบาะด้านในนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นเบาะธรรมดานะคะ ปรับ ขึ้นลงสูงต่ำได้เลย แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นออโต้บานคนขับแบบนี้ กระจกมองข้างด้านข้าง พับเปิดปิดไฟฟ้า นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนรถพวงพวงมาลัยนะคะ มันติดฟังก์ชันแบบนี้ แล้วก็จะมีเปิดปิดประตูสไลด์ด้านล่างด้านหลัง แบบนี้ตรงนี้เลยนะคะ มีที่วางแก้ว นะคะ แล้วก็มีระบบควบคุม แอร์ด้านหลัง คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกร้อยสาม กิโล ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในกันต่อ เบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ แอร์ด้านในนะคะ ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ แบบนี้นะคะ ด้านในเป็นเบาะหนังแบบนี้ สามารถพับได้นะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ราวนะคะ มีจอกลาง อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ มาเริ่มต้นดูจากฝากระโปรงกันก่อนเลย นะคะ ฝากระโปรงนะคะ มาดูเลยฝากระโปรงเดิมๆ อ่ะ ฝากระโปรงไม่มีถอดน็อตไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมแบบนี้นะคะ มีสตรงสติกเกอร์อยู่ครบ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Sienta นะคะ หนึ่งจุดห้า วี นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะ ราคานะคะ เราเอามาจัดโปรโมชั่นกันเลยนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ย้ำอีกที สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ แน่นอนคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษสุดๆนะคะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดจัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะสอบถามข้อมูลนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ